ยินดีต้อนรับสู่ศาลเจ้ามังกรเนื้อทอง และนี่คือช่วงความรู้จากเทพเนื้อทองยังไงล่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาให้ความรู้ทุกท่านเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งที่เราชอบมาก นั่นก็คือขลุ่ยนั่นเอง ขลุ่ยน่ะนะ เป็นเครื่องดนตรีไทยโบราณชนิดหนึ่งที่มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือว่าในสมัยที่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีที่หนึ่ง ขลุ่ยไทยหลักๆจะมี3ประเภทได้แก่ขลุ่ยหลีบขลุ่ยเพียงอขลุ่ยอู้ จริงๆจะมีขลุ่ยประเภทอื่นอีกแต่เราจะขอแนะนำแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ในหมู่ขลุ่ยทั้ง3ประเภทนี้ขลุ่ยหลีบจะมีขนาดเล็กที่สุดมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 25 เซนติเมตร เป็นขลุ่ยที่มีโทนเสียงสูงแล้วก็ใช้สำหรับเล่นในวงมโหรีเครื่องคู่ เครื่องใหญ่แล้วก็ วงเครื่องสายคู่ มักจะใช้สำหรับเล่นคู่กับขลุ่ยเพียงอ แล้วก็นอกจากนี้ขลุ่ยหลีบยังเป็นขลุ่ยที่มีเสียงสูงมากกว่าขลุ่ยเพียงอถึง4เสียงด้วยกัน และต่อมาก็คือขลุ่ยอู้ ขลุ่ยอู้นั้นถูกคิดค้นขึ้นในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 60 เซนติเมตร เป็นขลุ่ยโทนเสียงต่ำ ที่จะมีเสียงต่ำมากกว่าเสียงโดต่ำของขลุ่ยเพียงอถึง2หรือ3เสียง แล้วก็มีลักษณะพิเศษที่ต่างจากขลุ่ยเพียงอแล้วก็ขลุ่ยหลีบก็คือ จะมีรูที่ทำให้เกิดเสียงอยู่6รู แล้วก็ถ้าปิดทุกรูเนี่ยจะทำให้เกิดเสียงซอนต่ำที่ต่ำกว่าเสียงของขลุ่ยเพียงอถึง3เสียงเลยล่ะ แล้วก็เป็นขลุ่ยที่นิยมเล่นกับ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์แล้วก็เล่นประกอบละครดึกดำบรรพ์ด้วยนะ และสุดท้ายก็คือขลุ่ยเพียงอนั่นเอง ขลุ่ยเพียงอนั้นเป็นขลุ่ยโทนเสียงกลางที่ได้รับความนิยมมาก แล้วก็เป็นขลุ่ยที่เราเป่าให้ทุกคนฟังบ่อยๆนั่นเองนะ ก็ขลุ่ยเพียงอนั้นมักจะใช้เล่นในวง เครื่องสายไทย วงมโหรี วงปี่พาทย์ไม้นวม วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นั่นเอง ซึ่งขลุ่ยถ้าทางที่ดีแล้วควรจะเป็นขลุ่ยที่ใช้วัสดุที่ทำจากไม้ เช่น ไม้ชิงชัน ไม้เนื้อแข็ง ไม้ไผ่ หรือว่าไม้พยุง แต่ว่าปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนใช้เป็นพลาสติกในการทำ แต่ว่าเสียงก็จะสู้ที่ทำจากไม้ไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ขลุ่ยในปัจจุบันนั้นมีการประยุกต์ให้เข้ากับสากลมากขึ้นด้วยนะทุกคน ปัจจุบันขลุ่ยมีการพัฒนาเพื่อให้สามารถเล่นกับเครื่องดนตรีสากลหรือว่าวงดนตรีสากลได้โดยที่เสียงไม่เหน่อหรือว่าเพี้ยนนะทุกคน ซึ่งเราจะเรียกขลุ่ยประเภทนี้ว่าขลุ่ยเทียบเสียงสากลนั่นเอง ขลุ่ยเทียบเสียงสากลถ้าดูโดยลักษณะภายนอกแล้วจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีความแตกต่างจากขลุ่ยเพียงอแบบดั้งเดิมยังไงนะทุกคน ขลุ่ยเพียงอปกติเนี่ยจะมีขนาดรูที่เท่ากันทั้งหมด แต่ว่าขลุ่ยเพียงอแบบว่าเทียบเสียงสากลเนี่ยจะมีรูหนึ่งเห็นไหมทุกคน ที่มันมีขนาดเล็กกว่า นั่นแหละคือข้อแตกต่างโดยลักษณะภายนอก เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนลองฟังเสียงของขลุ่ยเพียงอแบบปกติดั้งเดิมกับขลุ่ยเพียงอแบบเทียบเสียงสากลว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ มาเริ่มกันที่เสียงของขลุ่ยเพียงอแบบดั้งเดิมกันก่อน เป็นยังไงบ้างทุกคน เอาละทีนี้มาลองฟังเสียงของขลุ่ยเทียบเสียงสากลกันนะ เป็นยังไง แตกต่างกันใช่ไหมะ เดี๋ยวเราจะลองไล่โน้ตเสียงโดต่ำถึงโดสูงให้ทุกคนฟังโดยสลับไปมาระหว่างเสียงขลุ่ยเพียงอปกติกับแบบเทียบเสียงสากลนะทุกคน เอาละนะ นั่นแหละ เสียงก็จะต่างกันประมาณนี้นะทุกคน <laughs> หวังว่าในวันนี้ทุกคนจะได้รับทั้งความสนุกหรือว่าความรู้จากเราไปไม่มากก็น้อย หวังว่าเราจะสามารถทำให้ใครหลายๆคนหันมาสนใจการเล่นดนตรีไทยได้มากขึ้นนะ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมแวะเวียนมาที่ศาลเจ้าของเราอีกนะ แล้วมาอีกนะ